나 지금 저 보고 있어 요?
시작했어요. 네.
Hi, สวัสดีค่ะ My name is Wanapa.
นะคะ
Wanapa. My name is Sarah and Wanapa. How many name? Wanapa, Sarah, and Gamin Project, Kamu, and 또 뭐? Long time no see. I'm 뚝딱뚝딱뚝딱 ทุกคน Today, today live commerce brand name B S C ทุกคน 잘 부탁드립니다. 어떻게 말해요?
ฝากด้วยนะคะ
싹,
ฝากฝาก
싸,ด้วย
ฝากฝาก
싹, 싹,
ฝาก
싹 파.
F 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 할 때 ฝาก
파,
โอเคฝากด้วยนะ
파 ด้วยนะคะ 아, ฝากด้วยนะคะ 어, my day. 오케이. 뭐부터 소개를 해줄까? 나도. <laughs> Hi, ทุกคน สวัสดีค่ะ 어, 오케이, 오케이. 오케이. ทำอะไรอยู่ I know ทุกคนทุกคน say see you. B S C 이 화장품
네, 화장품 브랜드.
어 B S C ทุกคน today live commerce B S C 팩트 오 สวย 아니 팩트 B S C very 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 สวย and Shiny soft powder. Okay. And sun serum and sun cream and shampoo จริงๆหอมมาก and eyebrow Q Q Q 이거 Q drawing 맞죠? Q Q Q and 그리고 또 오케이. 자, 제가
게스트분 초대하셔도 괜찮아요.
Today วันนี้ 게스트가 있어요.
มีแขกด้วยนะคะ มีแขกรับเชิญค่ะ
มี มีแขก
รับเชิญด้วยค่ะ
รับเชิญด้วยนะคะมีแขกรับเชิญด้วยนะคะ
สามป้า
สาม
ป้า
ป้า
อาจจะ
สามป้า no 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 sorry ขอโทษขอโทษสามสามสวย Sister. นี่วันนี้ไอดอลไอดอลไอดอลจริง
เต้นแล้วสวยจังอะ
ป้าป้าเขาสวยค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อแสงใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่องรักไม่ใช่ภูผาจับจองใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมองบางครั้งจองให้ใจ
ไอดอล
ฉันสุขสันต์
แก่แล้ว
Hi.
ไม่เอา ไม่เอา
เอ้ย
หล่อสุดเลยวันเนี้ย
ขนกันมาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
นี่วันนี้มาแบบหน้าสวดเลย พร้อมสวด ต้องบอกก่อนว่าที่พวกคุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ Power Pop Girl นะครับ
เดี๋ยวป้าหอบก่อน
สามป้าเขาเป็นใครคะ
เป็นพ่อแม่ของ Power Pop Girl
เดี๋ยว
เอ่อ
เป็นมาอะไรวะ
เป็นพ่อแม่ของ Power Puff Girl สวัสดีทุกคนอีกทีนึงนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้เนี่ยพอดีว่าเรามาขายเครื่องสำอาง เครื่องสำอางยี่ห้อนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้ว หลายคนนี่คือวันนี้ก็คือมาแบบพร้อมหน้าสดกันหมดพี่น้องผมนี่คือมีป้าติงคนเดียวหน้านี่มันป้าแตงนี่หน้าสดนะครับผม
อ่ะโชว์โชว์ อันนี้
เออ
นี่มา มาแบบหน้าดิบๆเลยอะ
เออ เออไม่ต้องใครหรอก มีเต็ม
Yes.
มีเต็มอยู่คนเดียว
กามินใช้เครื่องสำอางอะไรแต่งหน้า
Full makeup.
แหล่งเกล็ดไทยเซหน้าเต็ม
คะ
Not them.
หน้านิ่ง
เออ
Not them.
make up too much อ่ะ
Very too much.
เออ
Yes.
ส่วนชาลีนี่คือดิบๆ แต่ว่าข้อดีของก็คือวันนี้คือวันนี้เราจะมาโชว์ให้เห็นเลย เดี๋ยวดูกันว่าผู้ชายแต่งหน้าได้ป่ะ อันนี้อะไร
You know?
อ่ะ
เต้นไป
แป๊บนึง
ขอบปาก
ตอนตอนตอนนี้พี่น้องผมหอบกินนะครับ เนื่องจากว่าแบบแบบที่บอกว่าเป็นรุ่นแม่เขาครับเกิด เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ไม่ชาลีวันชาลีวัน ผู้ชายเนี่ยบอยเนี่ย New Boy ยุคใหม่สองพันยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้าแล้วป่ะพี่ยี่สิบสี่ ต้องเขียนคิ้วเป็น
네.
ไอเบส กูว่าต้องมีกระจก
ใช่
เพราะว่า
กระจก
เพื่อนๆชมในตะกร้าก่อนนะคะ สนใจตะกร้าไหนช้อปปิ้งกันได้ก่อน
เนื่องจากในเนี้ย ภาพมันกลับด้านพอจะเขียนแล้วมันงง คิดถึงอะดิ คิดถึงอะดิ
응?
ไม่
보고 싶냐고
เออ
여쭤봤어요.
누구한테요?
팬들한테.
아.
ไหนขอขอคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าไม่ได้คิดถึงอายเขาตายเลย
เนี่ย
เออ
คิดถึงทุกคน
คิดถึงอะดิ
You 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 คิดถึงทุกคน
คิดถึงทุกคนเลย
เลยอ๋อ
แน่ เติมให้มันเต็ม เนื่องจากเวลาไปทำงานเนี่ยหลายที่เนี่ย ต้องบอกตรงว่าลูกค้าไม่ได้ชอบคิ้วบาก คิ้วบากเสน่ห์ของผมเนี่ยลูกค้าไม่ได้ชอบทุกที่ เข้าใจป่ะอืมบางที่ อ่ะ เราก็เติมคิ้วบากเสน่ห์ไป แม่งเอ้ยเหมือนคิ้วพิการเลยเฮ้ยมันต้องใช้สีอะไรบอกด้วยดิ
ไหนดูหน้าหน่อย
ฮะ มันต้องเป็นสีดำ you have black color ป่ะ
Black color.
อันนี้มัน dark brown
เดียวสี
เดี๋ยวต้องหาสีดำสีเดียวสีเข้มกว่านี้
อ่ะวันนี้เรามีสีเดียว แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ผ่านๆได้อยู่เดี๋ยวผมเขียนเติมไง
Only one color.
ไม่ส่วนใหญ่แบบผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายเขาก็จะคิ้ว
อ๋อคือเขาจะเขาจะไม่ค่อยเขียนสีดำกัน
ใช่
ก็คือนี่เดี๋ยวผมมาเติมเพื่อนๆดูตอนนี้เลย
แข็งไงถ้าสีดำอะ
เนี่ย ของแท้เลยเดี๋ยวเรามาเติมไปด้วยกันเลยผมเนี่ยเรื่องวาดคิ้วเนี่ย
ติดชัดดีไหมอะคะ
ชัดพี่ชัด ขอโทษอาจจะเขียนนานกว่าผู้หญิงหลายคนหน่อย
ไหนดูหน่อย
สวย
อ่ะดูขนาดผมเขียนเนี่ยยังยังดู ธรรมชาติเลย แป๊บนึงวิธีเขียนก็คือเราเขียนทับคิ้วจริงไปเลยฮะ
ใช่
แม่งเอ้ย
เขียนง่ายเขียน
เก่งมากเก่งมากไม่เก่งมากเมคอัพเก่งมาก
เขียนง่ายจริงเขียนง่าย
เขียนง่ายเขียนง่าย
어떤 느낌이야?
เอ้ย มันขึ้น มันขึ้น มันขึ้นมา มันมี
저 오늘 이걸로 이걸로 눈썹 그렸어요.
วันนี้กามินก็ใช้ดินสอตัวนี้เขียนคิ้วเหมือนกันนะคะ
응.
กามินใช้ดินสอเขียนคิ้ว
อยู่เนี่ย when when ชาลี when ชาลี
สีสวย
นี่กามิน when ชาลีอย่างเงี้ย you say ยิ้มกระชากใจ say มั่นใจเลย
มันจะอะไร
ยิ้มกระชากใจ
อิงกระชักใจ
อ่ายิ้มกระชากใจ
อิงกระชักใจ
you ดู one two three
One two three อิงกระชักใจ
ยังไม่ได้ยิ้มเลย you ต้อง wait ชาลี smile ก่อน smile
อิงกระชักใจ
เออ
ทำไมยิ้มแล้วคิดถึงนักคอมวะ
약간 예, 너무 예쁘게 웃었다 그런
อิงกระชักใจ
อ่า
Good. ทุกคน eyebrow color
หน้าคุณชาลีซีดเสี่ยวมากเลยอะ ต้องแต่งหน้าแล้วอะ
อ้าววันนี้เรามาโฆษณาเครื่องสำอาง หลายคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่า บี เอส ซี เนี่ยหลายคนรู้จักอยู่แล้ว ไม่ได้มีแค่ที่เขียนคิ้วอย่างเดียวนะ มีที่ปัดคิ้วด้วย
เป็นธรรมชาติมาเลย 아, 어떻게 보여 지?
นี่ไงกันแดด
และ ยังมียาสระผมด้วยปะผม
มี
아, 자기가 너무 커서 못 하겠어.
เคยใช้อยู่
มีครีมกันแดดด้วย
พี่แน็กตัวใหญ่ไปบางจอนะคะ กามินเสียบไม่ได้
Please.
ไม่ลองให้กามินแต่งให้อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวนี้ผู้ชายต้องแต่งได้แล้ว
อื
어.
ม
เขียนง่ายไหมคะ ชี
ถ้าง่ายก็เสร็จไปแล้วเด้
มันง่ายเขียนง่าย
คิ้วมันบางใช้เวลานาน สีสวย
เขียนง่ายเขียนง่ายแต่ว่า
เฮ้ยแต่พี่นักเขียนแบบเป็นทรงอ่ะ
ต้องบอกว่านี่ครั้งแรกสำหรับผู้ชายไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะที่ทำได้แบบนี้นะ
ไหนดูหน่อย เออ
ผู้ชายทั่วไปไม่ได้ทำได้แบบนี้นะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ปัดนะเนี่ย เขียนเฉยๆยังไม่ได้ปัด
ก็ฉันไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ ไม่ผมหยอกคือผมเนี่ยมีศิลปะในหัวใจอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็แต่งหน้าก่อนออกจากบ้านกัน
เดี๋ยวนี้ผู้ชายต้องแต่งหน้าออกจากบ้านแล้วไม่ใช่
กันแดดเขาก็
요 즘남 자
เออ
ทา
도 화장하고 나 가야 된 다 고.
그 럼 요, 그 럼 요.
เก่งกว่าคือผมเขียนมือซ้ายด้วย
เพื่อนๆลองดูในตะกร้านะคะ
ใช้มือซ้ายด้วย
อ้าวมีใครใช้ได้ปะล่ะ
ราคา
ไม่ไม่ธรรมดา
ราคาวันนี้คือพิเศษมากในไลน์นี้เลยนะคะ
อืมไม่น่าทักเลย คือต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ยใช้มือซ้ายยังไม่ถนัดแบบผมเลยนะ
ชายไม่ประสีภาษายังเขียนได้เลยเนี่ย
오늘 아침부 터 화장을
อืม
อันที่แน็กใช้อยู่อ่ะ ถ้าเกิดว่า เนี่ย ดูราคา ดูราคา แน็ก
เพื่อนๆคะพี่ปุกปักหมุดไว้ให้เรานะคะ มันจะเป็น
นี่ไงตูนเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อแป้ง
อันไหนนะ
เราก็จะได้รับตัวดินสอเขียน
เออไร
กามินวันนี้ today คิ้ว
คิ้วที่แน็กเขียนไป
แป้งแป้งอันไหนนะคะเดี๋ยวนะ
eyebrow อันนี้ eyebrow
แป้งสีชมพู
อ่าแป้งสีชมพู
drawing ทุกคนจริงๆสีสวย
สวัสดีเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผม
ที่กามินใช้อยู่ก็เป็นของดินสอเขียนคิ้วของ บี เอส ซี นะคะ ที่กามินแต่งหน้าวันนี้ค่ะ
ทุกคน บี เอส ซี eyebrow pencil ดินสอเขียนคิ้วอ่ะดินสอเขียนคิ้วคิ้วเป็นนรกที่ทนทั้งวัน
นี่ไง เออ
อันนี้เลย
เขียนง่ายติดทนช่วย
อันนี้เลยที่ปักหมุด
เพิ่มความคมชัดมิ
นี่อันนี้ใช่ไหม
มิติ
อ่าใช่ค่ะ
มิติ อ๋อหนึ่ง
นี่ในตะกร้านะคะ
เขาเป็นกรอบ
ตัว
อิมจิจิเท้า
แป้งกับอันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ถูกมาก
ใช่
ค่ะสองชิ้นนี้
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ได้สองชิ้นเลยนะคะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทจาก
อุ้ยร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
จริงแบบนี้เลยได้แบบนี้เลย
จากสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
이거 두 개 사면
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทได้ไปสองชิ้น
두 가지
ดินสอเขียนคิ้วเป็นแบบติด
สองร้อย
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ทนทานทั้งวันนะคะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
หนึ่ง
ปอก
ทู
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
เป็น
ทู
กล่องกล่อง
สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ไม่ใช่ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ทุกคน
ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
บาทเออ
คุ้มมากนะ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
จากสอง
ถูกมาก
ตะกร้าค่ะ
ร้อยเก้าสิบแปดบาท
มาก ดินสอเขียนคิ้วหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ค่ะ
두 개 사면
จากสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
อ่า powder ได้ white powder ได้ดินสอเขียนคิ้ว two หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
เออใช่ปะ เอออ่ะ อ่ะ เนี่ยสวยมากด้วยทุกคนอ่ะ
อะไร อะไรฮะ
วันนี้ทำไมสาวๆลุมล้อมอะคะ
เออ ดูสิ
อิมจิจิกันนะนะ
โอ๊ยสับสนนะกล้องมัน
ยิ้มกระชากใจ
อิงกระชับใจ
โอ้ เอาขายของต่อเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาโอเคโอเค
อ่ะ
ดินสอเขียนคิ้วเขาอะค่ะปลอกเขาจะเป็นแบบเหมือนกับอลูมิเนียมอะแบบแข็งๆ
แน็กบอกแล้ว
แล้วก็หรูหรามาก
ใช่
สวย
เลยอะค่ะสวยมาก
ใช่ ค่ะ
คือแบบ
ปอกแข็งแรงนะคะ
สวยอะค่ะ
ตอนนี้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆใช้ได้สองชิ้นเลยนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นสวย
ซันครีม
คะ
มาก จากสองร้อยเก้าสิบแปด
이 거 ด้วย
บาทเลยนะคะหรือว่า
หรูหราหมาเห่า
เกือบสามร้อยบาทนะ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ได้ทั้งแป้ง แล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว
ของบี เอส ซี นะคะใช้ ทุกคน บี เอส ซี
สวยเนาะเออ
จิน mineral tone up sun cream กันแดดผสมน้ำแร่ออกผิวให้สวยใสอลักพุ่งสามสิบมิลลิ test
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมพูหายไปเอ้ยแชมพูอยู่เปล่า แชมพูเดี๋ยวผมไปผสมก่อนแป๊บนึงแต่ว่าตอนเนี้ยขอตอบคำถามของเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆถามว่าดินสอเขียนคิ้วสีอะไร
โอ้
สีน้ำตาล
มีสองสี
โห
สีน้ำตาลเข้มนะครับเอาแล้วมีสีอะไรอีก
อันนี้เป็น
แล้วมีสองสี
dark brown
เป็นรักเบา
ต้องไปดูในตะกร้าอัน
ขอขอ dark brown หน่อยเดี๋ยวนะจะเขียน
เนี้ย
dark brown ต้องบอกว่าอ้าวเนี่ยเอา dark brown
อันเนี้ยแหละ dark brown เขาเอามาจาก dark brown ของ
คือผมเนี่ยเขียนเองสดๆเลยเนี่ย
เออเขาเอามา
เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือดูดิ
ดูเป็นธรรมชาติมาก
เนียนมากอ่ะ
เขาไม่ได้เอาเบอร์ศูนย์
โอ้ good
กันแดด ที่
tone up tone up tone up
ค่ะกันกันแดดที่น้อง
เนี่ย เขาเรียกว่าธุรกิจครอบครัวธุรกิจครอบครัว
อืม
เออ
ผสมน้ำแร่นะคะตัวนี้กันแดด
กันแดดที่น้องเอ่อกามินใช้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักแป๊บงงวะ
มันจะเป็นผสมน้ำแร่แล้วก็มี tone up ในตัวใช้แล้วผิวจะใส
นี่ พี่เปิ้ลไม้อยู่นี่
ค่ะ อ๋อ
อ่า
파우더
มันน่าจะกดขึ้นไปวันนี้ใช่ไหมไม่ต้องมาใกล้พี่มาก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ไว้ให้ที่พวกเราเดือพี่เปิ้ลจะได้เสียงดังๆเน่ๆทุกคนทุกคนเวลาพูดพูดตอนนี้มีไมค์สามตัวใช่ป่ะ
แต่อยู่บนนู้นนะคะทุกคน
แงนหน้า
นี่คือ
อ่ะเน่
ต้องนั่งไว้แถวนี้
เอาไม่อย่างนี้
อ่ะติดถึงไหมแม่อ่ะเอาเอาโซนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเซตแป๊บนึงไหนทุกคนทุกคนเวลาพูดพูดเสียงดังๆเสียงจะได้เข้าไมค์
รอรอ
เออ
ไฮ
เดี๋ยวอีกห้านาทีเราจะมาเริ่มขายของจริงจังแล้วนะ
อ๋ออัน
ตอนนี้ขายเล่นๆไปก่อน
สองร้อยเก้าแปดเหลือร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้น
ของ
แป๊บนึงป้าติ๊งเขาถามว่าอะไรอ่ะป้าติ๊งอยู่ดีเดินไปปุ๊บสองร้อยเก้าสิบบาทคนงงอะไร
ไม่ป้าติ๊กจะบอกว่าได้ไปสองชิ้นเลยเนี่ยในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทจริงๆถูกมากๆทุกคนซื้อเยอะๆนะ
แล้วแพ็กเกจ
คะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
แล้วแพ็กเกจไม่กองแกงนะคะ ดูตัวพับได้กระจกไปด้วยนะในราคานี้นะคะ มีกระจกแล้วแบบส่องชัดแจ๋วอ่ะตูนเข้าไปตูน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 
เอาเรื่อง
คิ้ว
ไม่อ่ะขีดตรงผิวก่อนจะได้แบบว่าเห็นสีชัดๆเนาะ
อันนี้
อันนี้สีเดียวนะคะ
เออ
ไอ้ไอ้คนนี้คนนี้ชื่อวันเพ็ญ
เดี๋ยว
แต่
ฉันเปลี่ยน
ชื่อวันเพ็ญ
อ่า
วันเพ็ญเพราะเจ็ดทำไมถึงชื่อวันเพ็ญบอกเข้าไป
ชื่อจริงปะ
ชื่อจริง
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
คน
ๆเออ
วัน
เออ
ตูนเล่าไป
nickname อีก
อ๋อ
ชื่อ
nickname อีก
ชื่อเก่าชื่อวันเพ็ญ
แต่
แต่ว่าอยากเปลี่ยนชื่อให้แบบ
ไปไปไปกินน้ำก่อนไป
ไม่ใช่แตงขอเล่า
แตงเล่าไป
วันนั้นอะตอนสี่ทุ่มอะทุกคนอะฮะ
ป้าแตง โหบางทีกล้องมันก็สดเกินไม่ไหวป้าแตงแต่งหน้า
เดี๋ยวค่อย
ไม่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 ป้าแตงช่วย
แต่งเราจะแต่งโชว์
ไม่อะวันนั้นอะนะตูนยังไม่เกิดตูนเล่าไม่ได้เว้ยเพราะว่าวันนั้นอะทุกคนเสียใจมาก วันนั้นอะแม่
อย่าไปตกใจนะอย่าไปตกใจ
너무 놀라지
อยู่น้องตกใจเข้าใจ
วันนั้น
อย่าไปตกใจอย่าอย่ากลัวอย่ากลัวไม้ซิ
무 섭지 말라
โอเคโอเคเราฟัง
อยู่ในโรงหนังเงียบๆได้ปะวันนั้นทุกคนกำลังจะไปลอยกระทง ตูนอยู่ในท้องแม่แม่ท้องแก่ใกล้คลอด แต่ยังไม่คลอด วันนั้นใกล้สี่ทุ่มกำลังจะไปลอยกระทงที่ตำหนักไทยใครรู้จักบ้างอยู่แถวรัชดาจัดโก้รัชดา วันนั้นกำลังจะออกไปแล้ว แม่ปวดท้องคลอด ทุกคนทำกระทงมาทั้งวันตั้งแต่เช้าไปตัดต้นกล้วยทำกันเองทุกอย่าง แม่ปวดท้องคลอด แม่ต้องไปคลอดตูนในวันลอยกระทงที่ทุกคนลูกจ๋ารอมานาน
อ่า
ทุกคนอดลอยกระทง
แต่ลอยกระทงอยู่หน้าบ้านนะ
วัน
กะละมังอะ
กะละมัง
เออ
กะละมัง
태국의 보름달 한 십일월쯤에 그 약간 축제처럼
แล้ว
ลอยกระทงมีปีละครั้ง
어머니가
แล้ววันแล้ววันหนึ่ง
ไม่ไม่อย่า
ตอน ฉันอายุ
แม่ไม่ลำดับความสำคัญเลยว่าอะไรมันสำคัญกว่าลอยกระทงสำคัญกว่าคลอดลูก
ลอยกระทงก่อนใช่ไหม
ทำไมไม่พาลูกที่เหลือไปลอยกระทง
เอ้า ขออย่างหนึ่งแล้วกัน ระหว่างเล่าเรื่องอ่ะป้าแตงลองช่วยใช้เครื่องสำอางวันนี้แต่งหน้าหน่อยรับ รับไม่ได้จริง
อย่าเพิ่งก็แน็กบอกว่าตอนนี้ยัง
นี่ไงถือไว้อยู่
อีกสิบนาทีจะขายไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่เราแต่งหน้าก่อนป้าแตงแต่งก่อนน่า
นี่ป้าแตง
ได้
กลัวมาก
รับมอบ
ทากันแดด
อย่าเพิ่ง
ทาครีมกัน
ก่อนป้าแตง
อ่ะเดี๋ยวดูดูโหป้าแตงดูหน้าป้าแตงดิ
นี่คือผู้หญิงในวัย สี่สิบ ที่ยังไม่มีหัตถการใดๆ
ครีมกันแดดก่อน
ไปไปไปป้าแตงรีบแต่งหน้าก่อนสงสารคนดู
ให้ น้องกามิน
อ่ะกามิน you help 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 ป้าแตงดิเออ
โอเคโอเคโอเค Thank you.
ต้องเริ่มจากอะไรก่อนการแต่งหน้าเนี่ย อันนี้ตัวนี้ก่อนเลย อะไรอ่ะ
กันแดดตูน
First time.
อ่ะ
ตูนมา
어, sun cream.
ฮะให้ตูนก่อนเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็เรายืนด้วย
ไม่ไม่แตงแป๊บ
ให้
กันไง
นึงแป๊บนึงเราทำไงเรื่องเรื่อง
กามินแต่งให้ไหมถือมันจะเป็น tone up ด้วยนะคะ
อ่ะโฟกัสฝากโฟกัสตลอดมองแต่กล้องนั้นได้เลย
Mineral tone-up sun cream, tone-up sun cream.
อ่ะโฟกัสอีกทีเลยโฟกัสอีกทีเลย
อันนี้ อันนี้คือ tone up นะคะ อ่ะตูนมาป้าแตงมาป้า
ไม่อะ
อ่ะ
ติ๊งมายืนเรียงกันอ๋อป้าติ๊งแต่งมาแล้ว
พอพี่ยังพอพอของเข้าโฟกัสพอของออกปุ๊บกดโฟกัสคนเลยโอเคขอบคุณครับ
อันนี้ หน้าดิบจริงๆนะไม่ได้
อ่ะ
นี่คือออร์แกนิก
หน้าดิบ หน้าดิบมาเลย
สดสด
ไม่เอา
แล้วก็
음.
ตัวนี้เนี่ย บี เอส ซี นะครับผมนิ้วบังอยู่อ่านไม่ออกจีนอะไรเนี่ยมิเนอร์ mineral
mineral
어, 미네랄.
ตัวนี้เป็นกันแดดผสมน้ำแร่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกคุมมันป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี อ่า ตัวนี้นะฮะใครใครที่อยากได้ตัวนี้คือใช้แค่เป็นกันแดดก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวตัวตูนทาตัวเองด้วยอ่ะ
เป็นกันแดดที่เป็นยังไงเป็นอะไรบ้างแบบ
เป็น tone up ด้วยค่ะน้องแน็กทาแล้วก็จะผิวจะ
ค่ะขอ
อ่ะ
สว่างขึ้น
ใช้
tone up ผิวจะขึ้นอีกระดับหนึ่ง
คือ
อ่ะให้เห็นใกล้ๆก่อนว่าอันนี้ยังไม่ได้ทานะ
아, แป๊บนึงแป๊บนึง 아,แป๊บนึง my sister.
เป็นเป็นกันแดดที่ที่ผู้ชาย
아, แป๊บนึง
ผู้ชายใช้ง่าย เพราะว่าผู้ชายใช้ได้ด้วยเลยนะอันเนี้ยอ่ะสมมติดูหน้าผมอ่ะดู
มันมันมีส่วนผสมของน้ำแร่ด้วยค่ะ มันจะไม่หนักหน้าด้วยนะคะน้องแน็ก
มันจะ ทาแล้วรู้สึกเย็นเบาสบายผิว
ไม่หนักค่ะเบาเบา
ทาเบาๆนะคะทาเบาๆอย่าให้ทาหนัก
ทันทีเลยนะคะ
เบาบาง
นะคะ
เบาบาง
My sister แป๊บนึง
แต่กันรังสีแดด
เฮ้ย
ยู วี เอ ยู วี บี
ไม่ไม่ผมจะบอกเรื่องนึงก่อน หอมมาก
เกลี่ยง่ายด้วย
กลิ่นกลิ่นหอมแล้วก็
อะไรหอมนะ
อืม
คือคือคือกันแดดตัวเนี้ยเกลี่ยง่ายหอมแล้วก็คือคือใช้
เอามัน
ใช้ดีพี่ซันฝากโฟกัสปุ๊บเลย
ก็คือ
อ่า
อืม
โฟกัสต่อเลยพี่หน้าผมต่อ
ตัวไปตบไอ้หน้าตัวเองก่อนเนาะ
อ่ะตัวเนี้ยคือถ้าผู้ชายอ่ะ
อ่ะตูนเข้าไป
อย่าโชว์
ใช้ง่าย
นี่คือ
รอยแดงหายเลยน้องแน็ก
ทุกคนต้องหาซีนกันเอาเองนะคะเอ้ยดูหน้า
คือแบบว่า
And
ตูนสามสิบหกลูกสองนะแล้วก็เป็นคนขี้เกียจทา
찰리 찰 리
ทากันแดดมากป้าแตงด่าด่าบ่อยมากว่า
นี่
แกควรไปทากันแดดเพราะ
선크림
ป้า
หน้าแกเหี่ยวแล้ว
ป้าแตงสี่สิบเอ็ดลูกศูนย์
and 뚜꾸
ลูกศูนย์ อันนี้ก็ลูกศูนย์เหมือนกันลูกศูนย์หายเหรอคะ
뚜 꾸 blind 팩트 sister please
ค่ะ
sister please แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยใช้ง่ายว่ะแป๊บนึง
แป๊บนึง
ใช้ง่ายใช้ง่าย
ก็ดูหน้าผมดิใช้ง่าย
อืม
หล่อขึ้นมาทันทีค่ะ อีกหนึ่งระดับ
ป้าแตงเป็นตัวแทนหมู่บ้านของทุกคนแล้ว
지연님 이, 이 기능
อ่า
나온 거.
เดี๋ยวฉันก็จะมาทาบ้าง
อ้าวใครอยากได้กันแดดนี้เท่าไหร่
เออเท่าไหร่เอ่ย
약간 프라이머 기능처럼.
กดซื้อเลยเพราะว่าใช้ง่าย ทาแล้วก็
음.
หอม you know ไม่ได้หอม หอมมาก
กันแดดตอนนี้ราคาในตะกร้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
ตัวแป้งที่ที่ป้าแตงกำลังใช้นะคะ
ตะกร้า ฮอตเลยนะคะ
มันจะเป็นแป้ง Blur and Bright นะคะ ใช้แล้วจะเหมือน retouch หน้าเลยนะคะ
ทุกคน บี เอส ซี Blur Bright Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกผิว blur หน้า bright blur รูขุมขนช่วยกระจายแสงทำให้หน้ากระจ่างใสเหมือน retouch ผิวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคนกดติดตามกระจายตังด้วยนะคะสวยๆนะคะ
ค่ะตัวนี้มี เอส พี เอฟ ด้วยนะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ บวก สี่ ตัวแปลว่ากันแดดถึง สิบหก เท่า เออ
เนี่ยไหนคะสวยยังคะสวยยังคะ
สวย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 จริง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 โทนอโทนอสวยๆนะคะ
นี่นะคะทาว่านะ
อ่ะตูนเข้าไปตูนเข้าไปโชว์
โอ้
เบอร์รูขุมขนให้น้องกามินทาให้หน่อยค่ะ
เออ
ตัวแป้งที่พี่ตูนใช้อยู่นะคะ เป็นแบบ Blur and Bright นะคะ เป็นสำหรับเบลอรูขุมขนช่วยให้ผิวกระจายกระจายแสงให้ทั่วหน้าเหมือนจะ retouch ผิวนะคะ
แอปฟิลเตอร์ไม่ต้อง
ตัวนี้คู่กับ ตัวนี้คู่กับเอ่อดินสอเขียนคิ้วอะค่ะร้อยเท่าไหร่
제가 비교를 보여드리기
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเองค่ะ แป้งกับดินสอเขียนคิ้วนะคะ
จะได้
เดี๋ยวกามินจะ
จากราคา
ทา
ชิ้นละหกสิบบาทค่ะ
Before กับ after
ตกชิ้นละหกสิบบาท
ทายัง
ตกสองชิ้นชิ้นละหกสิบบาท
คุ้มมาก
คือคือเขาจัดราคาพิเศษพิเศษอะไรจริง
พิเศษจริง
근데
เฉพาะไลฟ์
ราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
잠깐만 어딨지?
อุ้ย
아, 예.
เพื่อนๆกดตะกร้าได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
이거 생활용 그냥 너무 자연스럽게 돼서 선크림 같지도 않고 되게 자연스럽게 밝아져서 그냥 이것만 바르고 나가도 될 것 같아요. 그리고 이거 반절만 지금 발랐거든요.
ตัวนี้ค่ะก็คือทาลงไปแค่ครึ่งหน้าก็จะเห็น before กับ after เทียบกันได้เลยนะคะ
예, 예, 예.
แล้วก็ตัวนี้สามารถทาลงบนหน้าสดออกไปข้างหน้าข้างนอกได้เลยค่ะ
มี bright
เพราะเป็นธรรมชาติมาก
ไฟมันดันด้าน
아,
ดูยากสวยสวยแล้ว
아
สวยความสวย นี่คือตูนตูนที่ไม่ชอบทาครีมกันแดด
ค่ะพยแต่ก็พยายามทา
진짜요? 선크림 저 저는
ครีมกัน
선크림 매일매일 발라요.
กัน ครีมกันแดดสำคัญนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องทานะคะ
ตูนตูนคือใคร
กามินก็ทากันแดดทุกวันเลย
พี่ตูนแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ๆ มามาขอเบรกเบรกขายของแป๊บนึงคือ ต้องบอกก่อนว่าตูนตูนเนี่ยเป็นใครตูนเข้ามาอีกทีนึง
เป็นน้องสาว
เป็นน้องสาวเลยเป็นพี่สาวผม
ยังโสดอยู่
เป็นไม่ใช่มาตั้งไว้ก่อนเออตูนตูนนี่คือเป็นเป็นพี่สาวคนก่อนผมคนหนึ่ง
โสด
자기소개하는
ก่อนผมคนหนึ่งเป็นแอนนี่ แล้วก็เป็นตูนต้องบอกว่าตูนนี่คือเป็นพี่น้องที่ตีกันบ่อยสุด
บอกว่า ten fight ten กันทุกวันเลย
Ten fight ten ทุกวัน
สองคนนี้ ten fight ten กัน
จริงเหรอ
you know we เนี่ย
ทุกวันนะ คะ
before เนี่ย พี เค every day
<laughs>
โอ้ not not พี เค big match โอ้โห
어,
สู้กัน
Big match.
สู้กันเพราะเรื่องไอ้
아, 근데 저, 저 누가 누 누가 첫 첫째 언니고 누가 둘째 언니고 누가 셋째 언니고를 몰라서 한 번만 알려주시면 안 돼요?
อ่าต่อ อืม
เหมือนกามินไม่รู้ว่าลำดับพี่คนไหนแบบหนึ่งสองสามสี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
Two.
Number two
อืม
ป้าแตง number three
ตุนโฟป่ะ
number two number three
Three.
four
แอนนี่ five
Four.
อ่า
Four. Number one. 아,
ชาลี
I know.
six
어, there.
number six number six
오.
ชาลี number six
Number six.
And
yes
กามิน is number one.
끼레.
ต้องบอกก่อนว่าตูนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็น fighting กับผมบ่อยสุด คือทะเลาะกันแม้แต่เรื่องตากผ้า
ใช่
빨래 널 었는데 도 그런 얘기 그런
ดิฉัน อย่าเพิ่ง
คือแย่งกันตาก
일 들고 싸웠 다고 하죠.
อยู่ในเหตุการณ์ ดิฉันถือถังมา แม่ซักผ้า
빨래 다
I'm sorry แม่ซักผ้า
อ่าอ่า
แล้วดิฉันถือถังขึ้นมา แล้วก็เรียกน้องๆมาช่วยกันตากดิฉัน
ป้าแตงจะเป็นคนที่อธิบายเหตุการณ์
อยู่ดิฉันเป็นสารานุกรมของครอบครัว
ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ดิฉันอยู่ตรงกลาง เอาถังผ้าวาง อันนี้ถังผ้าวางปึ้งไอตูนอยู่นี่
빨 래 다 왔는 데 널 갖고 왔는 데
น้องแน็กอยู่นี่
찰리 는 여기 있고 저기 는 또 인
แล้วเสร็จทะเลาะกัน เอาผ้าตีกัน ดิฉันอยู่ตรงกลางฟาดดิฉันอยู่อย่างนี้ ดิฉันเปียกทั้งตัวเลยตีกันสองคนพ่อแม่ลูก
그 빨래 로 싸 우 고 그래가 지고
ต้องต้องเล่าก่อนเพราะอะไร
오.
คือวานว่าตูนกำลังหยิบผ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ถือผ้าขึ้นมา แล้วโดนหน้าไอ้แน็กไอ้แน็กมันบอกว่า
아
แกทำไมแกต้องทำร้ายฉัน
옷 을 들었는데
แล้วก็ตีผ้ากันอย่างพวกพวกพวกว่าอย่างเงี้ย
찰 리 얼 굴에 맞아가 지고 찰리도
แป๊บแป๊บ
왜 나 때렸냐 그런 식으
แป๊บนะ
아.
로 시작해 서
ไม่ว่านะ
싸웠다고 하죠.
ไอ้ตูน
อะไรวะอะไรคะ
ไปกินน้ำอุ่นไป
ไม่
เสียงมันไม่ใช่ไอ้ตูนเลยวันเนี้ย
เป็นภูมิแพ้
I'm Christian. I'm Christian.
อ่ะ
찰리. 어, 누가 제일 무서웠어요, 언니들 중에?
ค่ะ
กลัวพี่คนไหนมากที่สุดคะ
ไม่กลัวเลย
ไม่มีอ่ะ
없다고 하셨 어 요.
ไม่กลัว
<laughs> ไม่กลัว
Yes.
ต้องบอกก่อนว่าปกติตูนไม่ได้เสียงแบบนี้นะ รวมถึงผมด้วยนี่แหละ แต่ว่าบ้านบ้านผมข้อเสียคือพี่เป็นอะไรรู้ป่ะ